สวัสดีค่ะ ปลูกพืชปลูกสุขปลูกทรัพย์โดยแม่อุพาปลูกทรัพย์ค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกระดังงากับการะเวกนะคะ ซึ่งว่าเขาเป็นคู่แฝดที่เราๆท่านๆมักจะมึนๆงงกันอยู่ตลอด กระดังงามีชื่อเรียกอื่นๆว่ากระดังงาใบใหญ่ สะบันงา สะบันงาต้น นะคะ ส่วนการะเวกมีชื่ออื่นๆเรียกเช่น กระดังงัว กระดังงาป่า กระดังงาเถา นาน น้ำควายนอน นมวัว การะเวกเป็นพืชท้องถิ่นจากทางใต้ของอินเดียและศรีลังกา เข้ามาในไทยตั้งแต่สมัยอยุธยา และความเชื่อในเรื่องของการะเวกก็คือว่าคนสมัยก่อนเขาจะเชื่อว่าใครได้ปลูกการะเวกไว้ในบ้านแล้ว จะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นมีชื่อเสียงได้รับความเคารพนับถือ มีคนนับหน้าถือตา นั่นเพราะว่าการะเวกเนี่ยมาจากชื่อของนกการะเวกในสมัยพุทธกาลที่มีเสียงดังกังวานไพเราะก้องไกลทั่วสวรรค์ และเสร็จแล้วว่าการปลูกการะเวกเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของตัวบ้าน จึงจะช่วยเพิ่มความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น ส่วนกระดังงามีถิ่นกำเนิดอยู่เอเชียแถบแถบร้อน ในแถบฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย เป็นไม้ตระกูลเดียวกับน้อยหน่าและการะเวก ก็ในความเชื่อนี่นะคะระหว่างกระดังงากับการะเวกเนี่ย คนไทยก็จะเชื่อแบบเดียวกันว่าจะทำให้มีชื่อเสียงไกล แล้วก็เสร็จแล้วว่าความความเชื่อนี่ก็มาจากเรื่องนกในสมัยพุทธกาลและนี่เหมือนกันหมด แต่กระดังงาเนี่ยจะมีประโยชน์ในคือว่าแบบว่าเปลือกเขาใช้ทำเชือกได้ ดอกใช้นำไปกลั่นน้ำหอม และนำเป็นส่วนประกอบของยาหอม มีฤทธิ์แก้วิงเวียน ใบและเนื้อไม้นำมา ต้มกินเป็นยาขับปัสสาวะนะคะ ก็เป็นอันว่าสรุปได้ว่ากระดังงาเขาจะมาใช้คุณประโยชน์ทางด้านอื่นมากกว่า ทีนี้ก็จะมาดูถึงเรื่องของความแตกต่างในการที่จะให้เราสังเกตได้ว่าอันไหนเป็นต้นกระดังงาอันไหนคือกระเวก กระดังงาเนี่ยตรงยอดของเขาเนี่ยนะจะไม่มีขนแต่กระเวกมี กระดังงาเป็นไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้น แต่กระเวกเป็นไม้เลื้อย เรียกว่าถ้าเผื่อคุณปลูก การะเวกเนี่ยคุณจะต้องมีทำไม้เลื้อยไว้ให้เขาสำหรับเลื้อยโดยเฉพาะเลยนะคะ กลีบกลีบของกระดังงาจะบางและบิดเป็นเกลียว ส่วนกระเวกกลีบหนา และข้อสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือกระดังงาจะไม่มีวันที่จะมีรังมดแดง แต่กระเวกเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งรังแ